สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องที่จะมาเรียนแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของเงินพิเศษเพิ่มเติมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางรัฐบาลได้มีการอนุมัติออกมาว่าจะมีการเพิ่มเงินให้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับเดือนเมษายนรับไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าเงินเบี้ยยังชีพปกติจะรับทุกวันที่ สิบ ของแต่ละเดือนนะคะ แต่เนื่องจากว่าครม.มีการอนุมัติในช่วงปลายเดือนเมษา เพราะฉะนั้น สิบ เมษาก็รับไม่ทันอยู่แล้ว หลายๆคนก็เลยคาดว่าน่าจะได้รับในเดือนพฤษภานะคะ แต่มาถึงพฤษภาก็ยังไม่ได้รับมิถุนาก็ยังไม่ได้รับ และจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งก็มีข่าวดีออกมานะคะ ก็คือจะได้ในส่วนของเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ รวดเดียวเลย สี่ เดือน โดยเงินตรงนี้นะคะ ทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มให้ทั้งหมด หก เดือน เริ่มตั้งแต่เมษาจนถึงกันยายน หกห้า นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ เมื่อวันที่ แปด ผู้สูงอายุรับไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ สำหรับเบี้ยยังชีพ ก็คือกลุ่มที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ แปด รับไป หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม รับไป เจ็ดร้อย บาท และ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็รับไป แปดร้อย บาท ส่วน เก้าสิบ ปีขึ้นไปตรงนี้รับไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ และสำหรับในวันที่ สิบเก้า ก็คือวันอังคารพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ กลุ่มที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเพิ่มเติมอีก สี่ร้อย บาท เพราะว่ากลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย แล้วก็มีการจ่ายย้อนหลังให้ สี่ เดือนนะคะ ก็คือเอา หนึ่งร้อย คูณ สี่ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้กลุ่มที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเพิ่มเติม สี่ร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้กลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับ สอง ยอดด้วยกัน นั่นก็คือเมื่อวันที่ แปด รับไปแล้ว หกร้อย และวันอังคารพรุ่งนี้จะรับอีก สี่ร้อย เพราะฉะนั้นรวมแล้วเดือนกรกฎาคมกลุ่มนี้ก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูกลุ่มอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ กลุ่มนี้รับไปแล้วเมื่อวันที่ แปด เจ็ดร้อย บาท แต่ว่าสำหรับกลุ่มอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินพิเศษเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีการตกเบิก สี่ งวดก็คือเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎา เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้อังคารที่ สิบเก้า นะคะ กลุ่ม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเพิ่มเติมอีกหกร้อย บาท ก็จะทำให้ในเดือนกรกฎาคมนี้รับรวมทั้งสิ้น หนึ่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองนะคะเรามาดูในกลุ่มอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีบ้างนะคะ กลุ่มนี้เมื่อวันที่ แปด รับไปแล้ว แปดร้อย บาท แต่จะได้เงินเพิ่มพิเศษอีกเดือนละ สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็จะทำให้วันพรุ่งนี้ สิบเก้า กรกฎาคม ได้รับตกเบิก สี่ งวดรวมแล้วก็คือ แปดร้อย บาท นั่นก็คือ สองร้อย คูณ สี่ เดือนนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ กลุ่มอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับไปเลย หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ส่วนสำหรับอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับไปแล้ว หนึ่งพัน บาท เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษอีกเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท คูณ สี่ เดือนที่ตกเบิกนะคะ ก็จะทำให้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็จะทำให้กลุ่มที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปตรงนี้ ในเดือนกรกฎาคมรับไปเลย สองพัน บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ใครยังไม่สะดวกไปกดเงินสามารถทบไปเดือนหน้าได้ ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะคะ เราจะไปกดเมื่อไหร่ก็ได้ ว่างเมื่อไหร่ก็ไปกดเงินได้เลย ตรงนี้เป็นเงินสด ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับจากเทศบาลจากอบต.นะคะ วันที่ สิบเก้า ก็ไปรับช่องทางนั้นเลย ส่วนใครที่กดจากบัญชีวันที่ สิบเก้า ก็กดจากบัญชีได้นะคะ ใครเคยรับช่องทางไหนก็รับช่องทางนั้นเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นเงินที่ผู้สูงอายุทั่วประเทศจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษทุกคนแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันอังคารที่ สิบเก้า สามารถกดเป็นเงินสดกันได้เลยแน่นอนค่ะ ส่วนที่หลายๆคนถามว่าไหนบอกว่าได้ หก เดือนก็คืออีก สอง งวด เขาก็จะจ่ายเข้าให้ในเดือนสิงหากับกันยานั่นเองนะคะ สิงหาก็รับในวันที่ สิบเก้า เหมือนกันเลย กันยาก็รับวันที่ สิบเก้า กันยาเหมือนกันเลยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจว่าจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษกันไหม ตรงนี้ได้รับแน่นอนนะคะ ส่วนกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะขอเงินส่วนต่าง การที่เราส่งเงินสมทบเกินไว้นะคะ ตรงนี้ใครสะดวกไปขอรับที่ทางประกันสังคมยังสามารถติดต่อขอรับได้ หรือใครไม่สะดวกไปอยากขอทางไปรษณีย์ได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนกว่า สาม ล้านคนนะคะ ที่ส่งเงินสมทบมาเกินกว่าที่จะต้องชำระ แต่ว่าไม่สะดวกไปขอรับคืน ทางประกันสังคมก็จะมีการโอนเงินคืนผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งจะเริ่มโอนคืนงวดแรกก็คือในเดือนสิงหาคมนะคะ และงวดที่สองก็ในช่วงเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่บอกว่าไปติดต่อขอรับแล้วยังไม่ได้ก็คือรอบแรกจะโอนให้ในเดือนสิงหานี้นะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้สะดวก ที่จะไปขอรับหรือว่ายังไม่ได้ขอรับเลยตรงนี้ก็คือให้เราเตรียมผูกพร้อมเพย์ไว้ แล้วเดี๋ยวทางประกันสังคมเขาจะโอนเงินคืนเข้าให้อัตโนมัติเลยนะคะ นั่นก็คือ ใครที่ส่งเกินไว้กี่เดือนประกันสังคมก็จะคืนให้ทีเดียวเลยนะคะ อย่างแผนที่หนึ่งที่จ่ายกันอยู่ เจ็ดสิบ บาท ทางประกันสังคมเขามีส่วนลดให้ สี่สิบสอง บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนต่างเดือนละ ยี่สิบแปด บาท ใครที่จ่ายเกินไว้ หนึ่ง เดือน ประกันสังคมก็โอนคืน ยี่สิบแปด บาท ใครที่จ่าย สอง เดือน ประกันสังคมก็โอนให้ ห้าสิบหก บาท ใครที่จ่ายเกินไว้ สาม เดือน ก็โอนให้ แปดสิบสี่ บาท แบบนี้นะคะ ใครที่จ่าย หก เดือนก็คืนเหมือนกัน อย่างแผนที่สองนะคะ หนึ่งร้อย บาท จริงๆแล้วในช่วงที่ลดอัตราเงินสมทบ จะจ่ายเพียงแค่ หกสิบ บาท ก็จะทำให้มีเงินส่วนต่างอยู่ สี่สิบ บาท ใครจ่ายไว้หกเดือนก็ สี่ หก ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ใครจ่ายไว้เดือนเดียวเกินก็รับไป สี่สิบ บาทนั่นเอง ถ้าแผนที่สาม อ่า ส่วนเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าจริงๆเราต้องจ่ายในอัตรา สามร้อย แต่ประกันสังคมลดให้ก็คือเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นส่วนต่างก็คือเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใครจ่ายเกินไว้เดือนหนึ่งก็โอนเข้าให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใครเกินไว้ สอง เดือนก็ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมก็จะโอนเข้าให้โดยอัตโนมัติตามจำนวนเดือนที่เราได้จ่ายเงินสมทบเกินไว้นั่นเองนะคะ และสำหรับเช้านี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ